ความเตี้ยก็จะดีนะ เอสโซก็จะมีแก๊สไม่มีรถ ไม่ไปละวัยรุ่นก็ไม่นอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ในอยู่ในห้อง เอ๊ะไม่แก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ทำไมมันมาคู่มาคู่คิดว่าเซ็ง
สวัสดีครับ พบกับรายการคำถาม มีเด็กคนหนึ่งเล่นบาสอยู่จนค่ำ แม่มารับ ทำไมเด็กคนนั้นจึงโยนลูกบาสใส่หน้าแม่ เพราะ แม่เป็นห่วง
ไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ
กาอะไรมีห้าเสียง กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า
ไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ
ประเทศอะไรหนาวที่สุด ญี่ปุ่น เพราะ ญี่ปุ่นใช้เงินเยน
ไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ
มันอะไรข้างนอกสีเขียวข้างในสีแดง มันคือแตงโม
ไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ
ผัดอะไรไปไม่ถึง ผัดผักบุ้งไฟแดง
ไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้อยู่ในห้อง ออกซิเจนมันดีจริงๆนะ ใจละบุ้ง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  บุ้ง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 